วันนี้มีข่าวมาเตือนพี่น้องแรงงานไทยนะครับว่าอย่าหลงเชื่อนายหน้าเถื่อนนะครับที่หลอกลวงให้ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับล่าสุดครับเพจ Royal Thai Embassy Tel Aviv ครับได้โพสต์เตือนคนไทยนะครับว่ามีการแอบอ้างเป็นบริษัทนายหน้ารับสมัครบุคคลสัญชาติไทยไม่จำกัดเพศนะครับอายุไม่เกิน สามสิบเก้า ปีให้ไปทำงานภาคการเกษตรที่ประเทศอิสราเอลและจะได้เงินเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาท หลายคนก็อยากไปสินะครับรายได้ดีนะครับโดยเขาบอกว่าให้ผู้ที่สนใจนะครับไปตรวจร่างกายตรวจประวัติอาชญากรรมแล้วก็นำเอกสารนะครับไปที่บริษัทเพื่อขอวีซ่าและจะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ สองแสน บาทโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟนะครับขอย้ำนะครับว่าอย่าหลงเชื่อนายหน้าเถื่อนอย่าไปเสียเงินให้กับกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับเนื่องจากการที่จะส่งแรงงานไทยไปที่ประเทศอิสราเอลนั้นเป็นการทำงานแบบรัฐต่อรัฐเท่านั้น จะไปทำงานได้ก็ต้องติดต่อผ่านกระทรวงแรงงานว่างั้นเถอะนะครับที่สำคัญคือไม่มีค่านายหน้าเพื่อดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ย้ำนะครับว่าอย่าหลงเชื่อนายหน้าเถื่อนเด็ดขาดและถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องแรงงานนะครับสนใจที่จะไปทำงานต่างประเทศมีบริษัทต่างๆมารับสมัครแล้วสงสัยเอ๊ะบริษัทเถื่อนหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่านะครับจ่ายเงินไปแล้วจะได้ไปทำงานจริงหรือเปล่านะครับก็ตรวจสอบข้อมูลได้นะครับที่กรมการจัดหางานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง หรือ หนึ่งหกเก้าสี่ ครับ